แจ็คสัน หวัง เกิดวันที่ 28 เดือนมีนาคมคริสต์ศักราช 1994 เป็นแรปเปอร์ นักร้อง นักแต่งเพลง และนักเต้นชาวฮ่องกง โดยเป็นสมาชิก GOT7 บอยแบนด์เกาหลีใต้ อดีตสังกัด JYP และได้ก่อตั้งบริษัทของตนเองชื่อทีมแวง แจ็คสัน หวัง เกิดที่เกาหลวนตง ฮ่องกง เป็นบุตรคนเล็กของรีกี หวัง บิดา และโซเฟีย โช มารดา มีพี่ชายหนึ่งคน พ่อของแจ็คสันเป็นอดีตนักกีฬาฟันดาบทีมชาติ ประเทศจีน ส่วนแม่ของเขาก็เป็นอดีตนักกีฬายิมนาสติกส์ทีมชาติ ประเทศจีน แจ็คสัน หวัง แจ็คสันเริ่มเล่นยิมนาสติกตอนอายุ 7 ปี และหลังจากนั้นเขาค่อยเปลี่ยนมาเล่นกีฬาฟันดาบตอนอายุ 10 ปีภายใต้คำแนะนำของพ่อและผู้ฝึกสอน กระทั่งเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟันดาบทีมชาติฮ่องกง ชนะเลิศการแข่งขัน Asia Junior and Cadet Fencing Championship 2011 ติดอันดับ 11 กีฬาฟันดาบเยาวชนโลก 2010 ได้เหรียญเงินเดี่ยว เหรียญทองทีมปี 2011 ก่อนเปิดตัวเป็นไอดอลที่เกาหลีใต้ แจ็คสันเป็นนักกีฬาฟันดาบทีมชาติฮ่องกงเป็นเวลาประมาณ 2 ปี แจ็คสันเข้าเรียนที่โรงเรียนนานาชาติอเมริกัน American International School ในเดือนธันวาคม ปี 2010 เขาพูดได้ถึง 5 ภาษา คือ ภาษาจีนกวางตุ้ง ภาษาจีนกลาง ภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ในปี 2011 แจ็คสันก็ได้ผ่านการทดสอบความสามารถขององค์ค้า AI JYP Entertainment และได้เข้าเป็นเด็กฝึกหัดของ Entertainment เมื่อวันที่ 3 เดือนกรกฎาคมปี 2011 เขาเป็นเด็กฝึกหัดประมาณ 2 ปีครึ่ง เขาก็เลือกที่จะเดินบนเส้นทางบันเทิง โดยการย้ายไปอยู่ที่เกาหลีใต้ ในฐานะศิลปิน ฝึกหัด แจ็คสันปรากฏตัวในสื่อครั้งแรกในรายการ Who is Next ซึ่งออกอากาศทาง Mnet ในปี 2013 หลังจากที่ไปอยู่เกาหลีใต้ได้ 2 ปี ซึ่งในรายการดังกล่าวเป็นการแข่งขันระหว่างเด็กฝึกหัดจากค่าย JYP Entertainment นอกจากแจ็คสันแล้วยังมีมาร์ค ยุยอม และแบมแบม ซึ่งได้เปิดตัวเป็นวง GOT7 ด้วยกัน และ YG ซึ่งภายหลังได้เปิดตัวเป็นสมาชิกวงวินเนอร์และวงไอคอน ในเวลาต่อมา แจ็คสันเปิดตัวในฐานะสมาชิกของวง GOT7 เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 เดือนมกราคมปี 2014 ด้วยซิงเกิล Girls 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 หลังจากเปิดตัวในฐานะศิลปินวง GOT7 แจ็คสันก็ได้เข้าร่วมในรายการวาไรตี้มากมาย เริ่มต้นที่รายการ Roommate ดูการที่ 2 ทางช่อง SBS จนทำให้ความนิยมของเขาเพิ่มมากขึ้น และยังได้รางวัล Best Male Rookie Award จากสถานีในปี 2014 ด้วย หลังจากนั้นแจ็คสันยังมีโอกาสได้ไปออกรายการวาไรตี้อีกมากมาย เช่น Star King Law of the Jungle Happy Together Radio Stop Problematic Men Our Neighborhood Arts and Physical Education SNL Korea ช่วงกลางปี 2015 GOT7 และแจ็คสันเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น และนั่นทำให้เขาได้รับโอกาสเป็นพิธีกรในรายการกดฤทธิ์ของประเทศจีน ซึ่งดำเนินรายการคู่กับเฮอจง พิธีกรชื่อดังของจีน ผู้ที่คอยให้คำปรึกษาและแนะนำแนวทางต่างๆให้แจ็คสันเสมอ และด้วยเสน่ห์ของเขาทำให้ชาวจีนเริ่มสนใจในตัวเขามากขึ้น จนมีรายการวาไรตี้ของจีนมากมายที่เขาได้ไปออก นั่นทำให้ชื่อของหวัง เจียเอ๋อกลายเป็นที่พูดถึงมากๆในวงการบันเทิงจีน ในปี 2017 เขาตั้งทีมหวังขึ้นมาเพื่อดูแลงานทั้งหมดในประเทศจีนของเขา แต่การตั้งสตูดิโอทีมขึ้นมาเช่นนี้ทำให้แฟนคลับเกิดความระแวงว่าเขาจะละทิ้งวงไปหรือเปล่า ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา แจ็คสันยืนยันและแสดงให้เห็นว่าแม้จะมีทีมหวัง หรือมีงานที่จีนเยอะแค่ไหน แต่ GOT7 ก็คือครอบครัวที่เขาไม่สามารถทิ้งได้เช่นเดียวกัน ปลายเดือนสิงหาคม ปี 2017 แจ็คสันก็ได้ออกซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกของตัวเองที่ชื่อว่า ตาปียงขึ้นมา และประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อด้วยยอดการชมทะลุ 3 ล้านครั้งภายในเวลา 2 วัน และเป็นศิลปินเอเชียเพียงคนเดียวที่ติดอันดับ American iTunes Hip Hop Chart นอกจากนี้ยังเป็นศิลปินเอเชียเพียงคนเดียวที่ได้ไปอยู่ในเว็บ World Star Hip Hop อีกด้วย ความนิยมของแจ็คสันแพร่หลายขึ้นมาก เขาได้ร่วมงานกับทีมอลในเครืออาลีบาบา และยังได้เป็นตัวแทนประเทศจีนไปร่วมงาน MTV Europe Music Award ที่ลอนดอน ประเทศอังกฤษ เป็นพรีเซนเตอร์และ brand ambassador มากมาย ล่าสุดเขาเพิ่งเดินทางไปร่วมงานของแบรนด์เฟนดีที่ประเทศอิตาลี อีกทั้งยังได้เป็นทูตการท่องเที่ยวฮ่องกงอีกด้วย ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี 2017 นอกจากเพลงที่ได้ร่วมงานกับ GOT7 แล้ว เขายังออกซิงเกิลที่ 2 ที่ชื่อว่า โอเค และซิงเกิลที่ 3 ที่มีชื่อว่า Dawn of Us ปล่อยเมื่อวันที่ 20 เดือนเมษายน ปี 2018 ซึ่งมิวสิกวิดีโอของซิงเกิลที่ 3 แจ็คสันได้เลือกจังหวัดภูเก็ตและพังงาของประเทศไทยเป็นสถานที่ถ่ายทำและถ่ายทอดภาพออกมาได้ออกมาตรึงใจ ผลงานของหวัง Bullet to the Heart On the Rocks D-Way Alice I'm With You That Back C. Godolane Titanic C. Rick Brian Faded I Love You 3000 Chinese Version 100 Ways.